สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Laksamon กับมาหน้าเด้อจ้ะ มาเอาหน่อไม้อยู่หน้า ไปเบิ่งก่อนนะ มีบ่ จะบอกว่าถ้าเอาแค่พอกินพอแกงมาเอาอยู่หน้าก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาไปอันเก็บไว้โดนๆน่ะ เอาหลายๆอ่ะ ต้องไปเอาอยู่ภูนี่ค่ะกำลังย่างมากก่อนก่อนหน่อไม้คือ Laksamon จะบ่ค่อยขึ้นภูปานใดแค่เอาไปแกงกินซื่อๆบ่ได้เอาไปทำเพื่อดองเพื่อหยัง มีไหบ่น้ออ๋อ มีเด้อพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิบ่มีไหนล่ะมีนี่นี่ค่ะจะบอกว่าเฮาแค่มาเอาไปกิน เอาแค่พอแกงบ่ได้เอาไปดองบ่ได้เอาไปยัดกระปิบเอาแค่พอกินพอทุกปีก็จะมาเอานี่ไม่ค่อยขึ้นภูนี่ค่ะหน่อไม้เป็นหน่อไรมันถือฝนเนาะถ้าแกงสดๆนะจะแซ่บหาซื้อเห็ดมาใส่นี่นี่ค่ะนี่ก็โอ้ยแม่นเขาหรือแม่นหญ้าเนาะพี่น้องอ่านั้นตกกล้าไปแล้วนะคะยังบ่คันพอได้ลกดำเดี๋ยวพอเก็บหน่อหน่อไม้แล้วจะไปจะไปเก็บอ่ามะม่วงน้อยบักม่วงน้อยบ้านเอาไปบายโบกกินโอ้ยนี่ยาวจังสีเฮาหักจังสีก็ได้เด้เนาะพ่อแม่ เอาไปเผา เผาไว้ซุป เผาไว้ซุปกิน อืม อุ้ย หลายอีหลี นี่ก็สิต้นสูงไปแล้ว อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวหาเก็บหน่อไม้ก่อน เก็บหน่อไม้แล้ว เอ่อ ลักษมนก็สิไปเก็บมะม่วง มะม่วงน้อยต่อ เพราะว่าจะไปบ่ายโบกกินแลงนี้ ขอบคุณนะคะ อ่า อย่าลืมกดไอ้ติดตาม กดอัน ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ให้อันช่องลักษมนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลักษมนต่อไป นี่ค่ะ ข้าว นี่จ้ะ น่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ